กระเป๋าราคาไม่แรงแล้วก็น่ารักมากๆเลย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เบนมา unbox กระเป๋าตัวใหม่ โดยที่กระเป๋าใบนี้เบนซื้อมามือสองนะคะ ไม่ได้ซื้อมือหนึ่งเลย เพราะว่าเนื่องจากว่าราคามือหนึ่งอะค่ะ มันเป็นราคา resale และก็แพงขึ้นไปค่อนข้างมาก เราก็เลยหาราคามือสองเผอิญโดนใจได้ราคามือสองที่อยู่ในใจเราพอดีค่ะ ก็เลยซื้อมาจริงๆติดใจกระเป๋าใบนี้มากๆเลยทำไมถึงติดใจกระเป๋าใบนี้สาเหตุมาเพราะว่าตอนที่เราอะได้มีการจอง phone case รุ่นหนึ่งไปแล้วทาง SA ก็บอกว่าให้เราอะมารับได้ แต่พอเราไปลอง phone case อันนั้นแล้ว เรารู้สึกว่ามันใส่มือถือของเราและปิดฝาค่ะ มันค่อนข้างปิดยากและปิดไม่ได้ ซึ่งเราจะต้องถอดเคสมือถือออก และเบนก็เลยรู้สึกว่าเบนอะไม่อยากถอดเคสมือถือออกอะค่ะ อยากที่จะใส่อะไรค่อนข้างง่าย แล้วเผอิญว่า ก็มีคนน่ะ ลองกระเป๋าใบนั้นนะคะอยู่แล้วก็เราก็เอ๊ะ มีใบนี้เข้ามาด้วยหรอ ถ้าเขาไม่เอาอ่ะเราอ่ะมีสิทธิ์ที่จะซื้อต่อได้หรือเปล่า ด้วยปกติอะค่ะ จากที่เคยไปซื้อกระเป๋าแต่ละทีอะค่ะ เมืองนอกก็ตาม คือถ้า มีลูกค้าอีกท่านหนึ่งอะค่ะ ลองกระเป๋าอยู่ แล้วลูกค้าเนี่ยจะรับหรือไม่รับเนี่ย ถ้าสมมุติถ้าลูกค้ารับเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ซื้อกระเป๋าใบนั้นถูกไหมคะ และได้จับกระเป๋าใบนั้น เพราะว่าทาง SA ก็จะต้องเก็บกระเป๋าใบนั้นไปอยู่หลังตู้ แต่พอมาถึงใบนั้นก็คือเราบอกขอลองได้ไหม คือทาง SA ก็บอกว่าลองได้ แต่เราไม่สามารถที่จะซื้อได้ เพราะ มันถูกจอง จากลูกค้าอีกท่านหนึ่ง ก็คือว่าถ้าลูกค้าคนนี้ปฏิเสธ ของชิ้นนี้มันก็หลุดไปกับลูกค้าอีกท่านหนึ่ง ซึ่งเฮ้ยแม่งแปลกมาก คือในความรู้สึกของเราคือ อ้าวเขาเปลี่ยนกฎแล้วเหรอคะ คือปกติอะมันควรจะเป็นอย่างที่เราเคยคุ้นชินมาตลอดเวลา แต่ว่าตอนนี้คือมันเหมือนเปลี่ยนกฎแล้ว เราไม่มีสิทธิ์ที่เราอะจะได้ของนั้น อันนี้มันก็เป็นข้อสังเกตข้อนึงนะคะ ที่เป็นรู้สึกว่า อ๋อ คือการที่คุณอะจะได้ของที่มันหายากเนี่ยหนึ่งคุณมันมีการจองแบบหลังออเดอร์ ซึ่งเฮ้ย อ้าวไหนบอกว่าใบนี้ไม่สามารถที่จะจองได้ คุณแบบ มันไม่มีของอะไรเงี้ย มันก็แปลกไปเรื่องนึงแล้วนะคะ คืออันนี้เป็นประสบการณ์ของตัวเองที่อยากจะมาแชร์ แต่เราก็โอเค เราก็เลยบอกเขาปฏิเสธใบที่เราอะ บอกเขาว่าเราอยากได้ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันไม่สามารถที่จะใส่มือถือลงได้ และอีกอย่างหนึ่งที่เราปฏิเสธอย่างชัดเจนก็คือว่าหนึ่งมันเป็นหนังคราฟด้วย มันก็ไม่ใช่ caviar skin แต่เราอะรู้สึกว่าชอบแบบชอบทรง ก็อยากที่จะซื้อมาใช้ แต่พอเอิญว่าลองแล้วมันไม่ได้ก็เลยโอเค เราก็ปฏิเสธไป แล้วก็บอกเขาว่าเดี๋ยวเรารอใบนี้ แล้วมันก็ยังติดใจอยู่ในความรู้สึกของเราว่าเฮ้ย ใบเนี้ยเราอ่ะอยากได้เพราะว่ามันคงเข้ากับมือถือเราเพราะเราได้มีโอกาสได้ลองที่ร้านแล้วเผอิญได้ราคามาดูดีมากเลยค่ะก็เลยอยากที่จะมาแชร์เพื่อนๆอ่ะนะคะ ใบเนี้ยค่ะคือเดี๋ยวนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าถ้าเราอยากที่จะได้ห่อริบบิ้นเหมือนแต่ก่อนนะคะเราต้องบอกเขาด้วยนะคะว่ารบกวนห่อริบบิ้นให้เราด้วยค่ะเพราะว่าเราอ่ะจะเอาไปให้ของขวัญคนอื่นเฮ้ยแม่งแปลกประหลาดในบางเรื่องนะคือเราอ่ะรู้สึกว่าเมืองนอกอะค่ะเขาก็ห่อของขวัญมาให้ไม่เห็นลดโลกร้อนเลยแต่ทำไมเมืองไทยอ่ะแบบเขาบอกว่าเขาอ่ะไม่ติดโบแบบนี้เพราะว่าช่วยกันลดโลกร้อนซึ่งเราไม่ได้เห็นถึงความจำเป็นว่าโบเนี่ย มันช่วยลดโลกร้อนยังไงบ้างเนาะคือมันก็แตกต่างกันเหมือนกันโอเคถ้าไม่มีถุงมันก็คงไม่ใช่ชาแนลอะไรอย่างเงี้ยแต่เบนคิดว่ามันเป็นการแบบลดต้นทุนในการผลิตโบหรือว่าอันนี้ก็เป็นคำเตือนนะคะสำหรับใครที่ซื้อกระเป๋าที่ช็อปก็อย่าลืมบอกให้ SA เนี่ย ห่อของขวัญให้เราด้วยเพื่อที่เราจะได้โบและดอกไม้เพิ่มเติมค่ะแต่ถ้าเมืองนอกคงไม่เป็นแบบนี้แล้วมันก็น่าแปลกใจอีกเนาะบางใบที่เป็นซื้อมันห่อมาเลยบางใบก็ไม่ห่อเลยก็งงเหมือนกัน ใบนี้ค่ะก็คือไม่ได้โบกับดอกไม้เนาะตามนโยบายของเขาก็คือลดโลกร้อนแต่คือก็ไม่ได้ลดเงินเราลงเนาะมันก็มีแต่ราคาที่บวกเพิ่มเข้าไปใบนี้ค่ะเบนติดใจมากๆคือรู้สึกว่ามันเป็นใบที่ยังอยู่ในความรู้สึกของเราที่ว่าเราอ่ะอยากที่จะได้มันอันนี้ค่ะใบ phone case นะคะก็จะไม่ค่อยเห็นคนนะคะใช้กันค่อนข้างเยอะนะเบนว่าคือเหมือนกับมันถูกลืมไปลักษณะหนึ่งหรือกระเป๋าใบเล็กใบอื่นมันถูกแซงไปแต่สำหรับเบนนะคะคือชอบใบนี้เพราะเบนอยากที่จะพกมือถือใบนี้ค่ะคือข้อดีงามของเขาเลยที่อยากจะบอกคือตัวโลโก้ของเขาอะค่ะคือมันมีความพิเศษมากๆเลยเห็นไหมคะตัวโลโก้เนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่โตมากเลยคือเห็นว่าคุณเนี่ยถือชาแนลและอันนึงคือมันเหมือนเป็นโลโก้ที่พิเศษมากๆและราคาของใบนี้มันก็เลยดูแพงกว่าค่ะจริงๆตัวกระเป๋าไม่มีความซับซ้อนอะไรเลยกระเป๋าค่อนข้างง่ายมากๆเลยในการใช้อะค่ะคือเป็นห้องอย่างเงี้ยเปิดมาคือไม่มีที่เสียบอะไรเลย material ดูน้อยมากแต่ว่าเป็นคาเวียร์และก็มีให้เลือกหลายสีที่เป็นเห็นอยู่อะค่ะก็มีสีดำสีชมพูสีเหลืองนะคะหรืออาจจะมีสีมากกว่านี้แต่คนใช้น้อยมากคือไม่ค่อยมีคนใช้แล้วก็บางร้านเท่านั้นที่แบบขายซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็น resale แล้วถ้าไปตามหาที่ช็อปเนี่ยคงไม่มีแล้วนะคะถ้าใครที่ชอบก็อาจจะต้องซื้อราคา resale ขึ้นไปแต่ก็ไม่ได้แพงมากนะคะมันก็เหมือนกับว่าถ้าใครที่แบบ เหมือนอยากจะใช้ความชิคๆของตัวโลโก้แบบเนี้ยเบนว่าใบเนี้ยก็ค่อนข้างเหมาะเพราะจริงๆใบเนี้ยมันจะมีรุ่นที่เป็นกลมๆด้วยอะค่ะเบนก็ว่าน่ารักมากคือน่ารักมันไม่ใช่น่ารักที่ความเป็นคาเวียร์นะคะมันน่ารักที่ตัวโลโก้ที่เป็นไซส์แล้วก็ความดีไซน์ของโลโก้ซึ่งใบเนี้ยมันจะเป็นสายที่เป็นไม่สามารถที่จะปรับได้แต่ถ้าคุณอยากที่จะปรับสายตรงเนี้ยก็คือแค่ผูกอะ คือมันผูกได้แค่นี้จริงๆเนี่ยมันผูกแบบนี้ แต่คือถ้าเราจะมาห้อยแบบเนี้ยพอมันผูกไปเนี่ยมันจะห้อยคอแล้วมันก็ไม่เหมาะนะ คือใบเนี้ยมันเป็นแบบ cross body ได้ดีเวอร์คือถือว่าใช้ค่อนข้างง่ายมากนี่ค่ะ เห็นปะพอเวลาเรา cross body เนี่ยมันอยู่พอดีตัวเลย ถ้าเป็นเปรียบเทียบกับตัว 8 นิ้วที่มีอะค่ะ ก็จะเห็นเลยว่าความแตกต่าง คือเบนว่าเนี่ยสายของตัว phone case ตัวเนี้ยค่ะทำมาได้พอดีมากกว่าตัว 8 นิ้วนะคะ เพราะว่าถ้า 8 นิ้วจะสังเกตได้จากหน้าจอค่ะ 8 นิ้วเนี่ยมันจะยาวขึ้นมานิดนึง แล้วถ้าสมมุติว่าเราอะแขวนไว้ด้านข้างค่ะ 8 นิ้วก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าตัวเนี้ยแขวนไว้ด้านข้างค่ะ ก็คือจะเหมือนสั้นกว่าเห็นไหมซึ่งมันก็เลยเป็นตัวตอบโจทย์เหมือนกันว่า ถ้าใครที่ความสูงเกินเบนเนี่ยมันก็อยู่ในแนวที่พอดีเนาะ แล้วก็คนที่เหมือนกับต่ำกว่าเบนนิดนึงอะ่ะ มันก็อยู่ในแนวที่พอดีเหมือนกัน เพราะว่าตัว 8 นิ้วเนี่ยเหมือนเขาสร้างมาเพื่อแบบคนที่แบบตั้งแต่ 155 จนถึง 165 ค่ะ ถ้าสูงกว่านี้แล้วมาหิ้วอ่ะเป็นว่าไม่ค่อยสวย 8 นิ้ว แล้วก็ส่วนไซส์เนี้ยก็ทำออกมาค่อนข้างดีนะ ถ้าใครตัวเล็กกว่าเนี่ยอาจจะต้องม้วนแบบนี้ให้มันแบบ คือถ้าสูงแบบ 150เนี่ยก็ต้องม้วนให้เป็นตุ่มอ่ะ แต่เป็นว่ามันไม่ต้องม้วนอ่ะ มันโอเคมาก มันโอเคมาก สูง 150อ่ะ 150 ก็ใช้ใบนี้ได้ค่ะ และถ้าเรามาพูดถึงว่าเราอ่ะใส่มือถือลงไปอะค่ะ เป็นยังไงบ้าง ก็คือว่ามือถือเนี่ยใส่ลงไปเนี่ยนะคะ มันก็จะ พอดีเลยอะเนี่ย คือไม่จำเป็นจะต้องถอดเคสหรืออะไรเลย แต่ถ้าใครที่ใช้มือถือที่เล็กกว่าเบนนะคะ มันก็จะเหลือช่องให้ แต่จริงๆ อันนี้มันเหลือช่องไว้ให้ใส่ของนะ สมมุติว่าถ้าเบนนะพกบัตรอย่างนี้ค่ะ เบนก็สามารถที่จะใส่ลงไปได้เนาะ แล้วก็ใส่มือถือลงไปได้เนี่ย คุณจะใช้ใบนี้คุณอาจจะต้องเหมือนเปลี่ยนตัวเองอะค่ะในการแบบใช้กระเป๋าตังค์นิดนึง เพราะว่าช่วงกว้างของตรงนี้มันค่อนข้างแคบ แล้วพอมันแคบเนี่ย มันไม่สามารถที่จะใส่ใหญ่ไปกว่านี้ได้ มันก็จะต้องอยู่ประมาณราวๆเนี้ยค่ะ เบนว่านะเนี่ยเห็นไหม แล้วก็หยิบเงินออกมาใช้แบบนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นใบที่จะต้องปรับเปลี่ยนการใช้กระเป๋าตังค์นิดนึง แต่มันค่อนข้างที่จะสะดวกเวลาออกไปไหนมากเลยค่ะ คือถ้าเบนใช้ใบนี้เบนก็จะใช้กระเป๋าตังค์ลักษณะแบบนี้ค่ะ เสียบลงไปตรงนี้ง่ายๆ เราก็พกแค่บัตรประชาชน บัตรเครดิต แล้วก็เงินสดแล้วก็เหรียญนะคะ อยู่ในนี้ มันก็ไม่ทำลายตัวกระเป๋าเลยอะค่ะ ก็ถ้าใครที่เหมือนกับซื้อใบนี้มาหรือมีกระเป๋าใบเล็ก อันนี้เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ ในการเก็บเงินเก็บบัตรเครดิตไว้ เพราะว่าช่วงนี้เราใช้แอลกอฮอล์ค่อนข้างบ่อย แล้วก็ล้างมือค่อนข้างมาก การใช้กระเป๋าที่โดนแอลกอฮอล์อาจจะทำให้กระเป๋าเนี้ยมันเสียหรือมันพังหรือมัน fade ได้ ดังนั้นทางที่ดีอะค่ะที่เราจะรักษากระเป๋าให้สวยงาม ก็อาจจะเปลี่ยนมาใช้ถุงซิปล็อตแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะช่วยได้ หลายคนนะคะคงอยากที่จะฟังประสบการณ์ SA ที่เบนมีอะนะคะ ถือว่าไม่ได้อาจจะไม่ได้ cover อะไรทั้งหมด แต่ว่าเดี๋ยวเบนอาจจะทำคลิปต่อๆไปนะคะ เป็นการบอกเล่าถึงว่าเราเจอความรู้สึกแบบไหนในการที่เราคุยกับ SA ในการที่เราซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ มาแชร์กับเพื่อนๆ และเบนน่ะก็หวังว่าหลังจากที่เบนแชร์คลิปนั้นน่ะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะมาคอมเมนต์ประสบการณ์ที่เจอ SA ในแต่ละแบรนด์ให้เบนได้เก็บเกี่ยวความรู้ในส่วนที่เราไม่ได้เจอบ้าง โดยส่วนตัวเบนมีประสบการณ์ทั้งจากต่างประเทศและในประเทศ ในฐานะที่เราอะค่ะไม่ได้เป็น VVIP ในการซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม แต่เราเหมือนกับเป็นคนที่รักที่อยากที่จะได้กระเป๋ามาในใบที่เราต้องการ มันก็จะมีประสบการณ์แปลกๆ เพราะว่าเราอะเป็นคนที่ซื้อของที่มันแบบอาจจะเป็น hot item อะค่ะ มันเลยไม่ได้เป็นแบบ fashionable หรือว่าเป็นแบบ seasonal มันก็เลยมีความรู้สึกว่าของที่เราซื้อค่อนข้างหายากและมีกฎเกณฑ์อะไรมากมายในการซื้อของรอคลิปต่อๆไปละกันค่ะ วันนี้ก็อยากที่จะมาอัปเดตถึงกระเป๋าตัว phone case ตัวใหม่ที่เบนมองว่า มันก็เป็นตัวที่น่าใช้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นโลโก้ที่ค่อนข้างสวยมากๆเลย และราคามันก็ไม่ได้สูงมากมายเลย มันอยู่ประมาณ ถ้าราคา resale เนี่ยเบนคิดว่าอยู่ประมาณ 50,000 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าประมาณ 40,000 ปลายๆถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้แล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างสะดวก แต่ว่าเราต้องมาปรับการใช้งานของเราอะค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้กับเบนนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องของเบนด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ